น้ำยาหัวปลีนะคะ เราก็ใช้หัวปลีมาหั่นฝอยๆนะคะ เตรียมเอาไว้ก่อน หั่นใส่น้ำ ใส่ลงไปในน้ำ หั่นฝอยๆนะคะ แล้วก็ ในในน้ำที่เราจะหั่นหัวปลีเนี่ยค่ะ เราจะใส่มะนาวก็ได้นะคะ เกลือก็ได้ค่ะ แล้วก็หั่นแล้วก็พยายาม พยายามอย่าให้ถูกอากาศนาน เพราะเขาจะดำนะคะ เราก็ อยู่ในแช่น้ำไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณนะคะ แล้วก็เครื่องแกงเราก็จะ มีหอมแดงนะคะ กระชาย ตะไคร้ นะคะ กระเทียมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีพริกสักนิดหน่อยค่ะ ให้ เอ่อสัก คือเอาความเผ็ดเนี่ยน้อยๆนะคะ แล้วก็เราก็ปั่น แล้วก็มีกะทิด้วยค่ะ คือคือวันนี้เราเราจะใช้มะพร้าวเลยค่ะ เนื้อมะพร้าวที่เราเราได้มาคือเป็นมะพร้าวอ่อน แต่ แต่เขาจะจะแก่นิดนึง ก็เราก็มาปั่นเลยค่ะ ไม่ต้องกรอง เราก็แล้วก็มีมะพร้าวแก่อยู่บางบางส่วนเราก็ปั่นปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็เทใส่หม้อนะคะ เทใส่หม้อแล้วก็ต้มต้มให้เดือด ต้มให้เดือดเสร็จ พอเดือดเสร็จเนี่ยเราก็จะใส่หัวปี ใส่หัวปี เอ่อค่อยๆใส่นะคะ เพราะต้องให้น้ำน้ำเดือด แล้วก็ค่อยๆใส่หัวปีทีละน้อยทีละคือ ให้ให้ความร้อนไม่ตกอะค่ะ คือทยอยใส่แล้วเราก็กดลงไป หัวหัวปีเมื่อถูกความร้อน จัดเนี่ยค่ะ หัวปีจะไม่ดำ แต่ถ้าความร้อนไม่ถึงนะคะ หัวปีจะออกค้ำๆดำๆนะคะ ถ้าเราต้องการขาวเนี่ยค่ะ สีสีหัวปีเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้ แล้วก็ค่อยทยอยใส่ต้มจนสุก แล้วก็ปรุงด้วยเกลือค่ะ ก็ ต้มนานนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อ เพื่อให้เข้าเนื้อกันได้ดี ก็ต้มพอสุกแล้วก็ชิม ชิมให้รสชาติ คือถ้าหากต้องการความ คือจะใช้เป็นกะทิก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนเป็นเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ เป็นหยวกก็ได้นะคะ เป็นหยวก เป็นหัวปี แล้วก็ถ้าเราต้องการเพิ่มความมันเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ใส่มันหั่นลูกเต๋า ก็ได้ค่ะ ก็เพิ่มเนื้อเนื้อเข้าไปนะคะ หรือมะละกอหั่นลูกเต๋าเล็ก มะละกอ หั่นลูกเต๋าหรือผักอะไรก็ได้ค่ะ หรือเราจะใส่เห็ดด้วยก็ได้นะคะ แต่แต่ แต่วันนี้เราเราไม่ได้ใส่ค่ะ ก็ เราสามารถที่จะ เอ่อนำนำไปดัดแปลงเพิ่มเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ